จัดของขวัญแล้วก็ถามกันได้เลย จะหางานใหม่ได้ไหมคะตกงาน นะอ่ะ ไม่เป็นไร เห็นแก่การแชร์ออก นะ แชร์ออกมายังหางานใหม่ยากอยู่เด้อนะยังหางานใหม่ยากอยู่ นะ ให้ เชื่อเหอะว่ามันต้องมีหนทางแต่ตอนนี้งานมันหายาก แล้วก็คนก็รับงานก็หายากด้วยเหมือนกันช่วงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี ยังหางานไม่ได้นะ3 วันนี้ ต้องรองานต่อไป นะ เดี๋ยวนี้หางานยากลำบากต้องวางแผนเป็นนายตัวเองพออายุ 30 ขึ้น
เหมือนไม่ค่อยจ้าง
ฮะ
ไม่ค่อยจ้างมาก
ใช่เขาไม่ค่อยจ้างกันเดี๋ยวนี้มันเหมือนว่าจะเลือกใครสักคนหนึ่งมันต้องแบบมีประสบการณ์หรืออยู่องค์กรมานานอะไรทำนองเงี้ย งานมั่วซั่วไปหมดใช่มันไม่มีสายงานที่ตรงหรอกทุกวันเนี้ย เมื่อก่อนอาจารย์ก็ทำพนักงานขายมา ทำงานเกี่ยวกับ ระบบ อิเล็กทรอนิกส์ นะทำมาหลายอย่าง คนเดียวทำหลายตำแหน่งใช่งานมั่วซั่วไปหมด จะเอางานเดี่ยวมันคงลำบากอ่ะ เดี๋ยวนี้นะ นี่เพื่อนอาจารย์ก็ออกจากเซเว่น ไปอยู่ร้านขายอะไรวะ ไปอยู่ ร้านขาย เซเว่นร้านอื่น อยู่ ร้านกาแฟ นะออกจากเซเว่นไปอยู่ร้านกาแฟ <laughs> นะสาขาเดียวกัน คนเลยอดทนกันไม่ไหวใช่ เข้าเข้าออกออกมันอย่างนั้นแหละพอเพื่อนอาจารย์ออกจากเซเว่นไปอยู่เซเว่นอื่นแล้วก็อยู่แผนกกาแฟ ไปอยู่ร้านกาแฟตอนหลังไปอยู่ออล นะ
เนี่ย
กาแฟตอนแรกอาจารย์ก็ยังงงๆแต่ตอนแรกเห็นมันใส่เสื้อเซเว่นตอนหลังย้ายไปอยู่ร้านกาแฟไปแล้ว
อะไรโอโอนะ
ไม่รู้ร้านอะไรโอ้เป็นกาแฟเดี๋ยวส่งให้ดูก็ได้ เพื่อนสมัยมัธยมไงมัธยมต้นแล้วมันก็ไปเรียนพาณิชย์ หนูจบบัญชีบัญชีเดี๋ยวนี้ ต้องทำงานให้ได้ทุกอย่างไม่ใช่บัญชีอย่างเดียว <coughs> มันไม่ใช่บัญชีอย่างเดียวต้องทำให้ได้ทุกอย่าง ต้องทำไอ้นี่ให้ได้ อะไรนะปรุงกาแฟให้ได้จัดเรียงสินค้าให้ได้ จัดหน้าเชลฟ์ให้ได้ แล้วก็ทำหลายหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวนี้งานมันมั่วซั่วไปหมด เมื่อก่อนตัวอาจารย์เองก็ทำอยู่การรถไฟ นะ แล้วก็ออกมา เพิ่งออกมาให้เราไปยกหินเสย <laughs>